สวัสดีค่ะทุกคน อี พี นี้นะคะ จะมาแนะนำแอปแอปหนึ่งนะคะทุกคนสำหรับใครนะคะที่ อยากจะมีเพื่อนคุยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทรหรือว่าวิดีโอคอลนะคะ ก็สามารถทำได้ในเวลาเดียวกันนะคะ หรือว่า ใครนะคะต้องการที่จะใช้แอปแอปนี้นะคะ เพื่อติดต่อประสานงานนะคะ กับเพื่อนร่วมงานหรือว่า กับบุคคลอื่นๆนะคะ หรือหลักๆเลยก็คือจะแอบคุยนะคะ กับกิ๊กหรือว่ากับใครก็แล้วแต่นะคะ กับเพื่อนสนิทนะคะ ที่ไม่ต้องการให้ใครรู้นะคะว่าเรามีแอปแอปนี้อยู่บนเครื่องนะคะ เรามีวิธีในการซ่อนแอปนะคะ แอปที่เราจะซ่อนวันนี้ก็คือแอป Duo นี่เองนะคะ แอป Duo นี้นะคะจะทำอาจจะมี จะสามารถนะคะโทรคุยกับเพื่อนนะคะ โดยวิดีโอคอลได้นะคะ ผ่านวิดีโอคอลได้ ซึ่งสัญญาณในการโทรนะคะ จะใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตเนาะในการโทรเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็ไม่สามารถโทรได้นะคะ เราสามารถโทรนะคะกับรายชื่อที่ติดต่อ บนเครื่องของเรา หรือว่าถ้าเรา ถ้าเรามีเบอร์ของเพื่อนคนนั้นก็สามารถโทรได้ แต่ว่าข้อจำกัดของเขาก็คือว่าเราจะต้องมีเบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนคนนั้นนะคะ ในการโทรติดต่อประสานงานเนาะ แต่ว่าวันนี้เราจะมา ซ่อนแอปแอปนั้นนะคะ ทุกคน วันนี้ไม่ได้มา สอนวิธีการใช้แอปนะคะ แต่ว่ามาสอนวิธีการซ่อนเนาะ เดี๋ยวให้ทุกคนไปที่การตั้งค่าหรือว่ารูปฟันเฟืองนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เลื่อนหาคำว่าแอปค่ะ พอเจอคำว่าแอปนะคะ จะเจอหน้าต่างแบบนี้ให้ทุกคนเลือกคำว่าแอปอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ วันนี้อินเทอร์เน็ตของคุณครูน้ำฝนไม่ค่อยเร็วเลยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเลื่อนหานะคะ ทุกคนเลื่อนหาแอปคำว่า Duo นะคะ อ่า เรานะคะจะมาซ่อนแอปแอปนั้นนะคะ เราก็จะเป็น เราก็จะทำการบังคับหยุดนะคะ แล้วก็ปิดใช้งาน ในการนะคะ ในการปิดใช้งานนะคะทุกคน ในการปิดใช้งานแอปนี้นะคะทุกคน ฝั่งตรงข้ามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเราหรือว่ากิ๊กของเราหรือว่าแฟนของเรานะคะ จะไม่สามารถติดต่อสื่อสารกับเราได้เลยนะคะ นอกจากว่าเรานะคะจะทำการ เปิดใช้งานนะคะ ก็ไปที่เดิมค่ะ ไปที่แอปเหมือนเดิม ถ้าเราเปิดใช้งาน แต่ว่าแอปตัวนี้ก็จะยังอยู่ในเครื่องของเรานะคะ ถ้าเราทำการเปิดใช้งานนะคะ แอปตัวนั้นนะคะ ก็จะเด้งขึ้นมา แล้วก็ทำการโทรได้เหมือนเดิม ปกติเหมือนเดิมนะคะ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเราไม่อยากให้ใครรู้นะคะ ว่าเรามีแอปแบบนั้นบนเครื่องหรือเปล่า ก็ทำการปิดใช้งานตรงนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมเห็นไหมคะคำว่าปิดใช้งานแล้วนะคะ เราก็ทำการเปิดใช้งานนะคะ พอเราทำการเปิดใช้งานนะคะ แอปแอปนั้นนะคะ ก็จะขึ้นมาบนเครื่องของเรานะคะ เหมือนเดิมเห็นไหม เห็นไหมคะ นี่แต่ว่าคุณน้ำฝนจะไว้ตรงนี้ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ แอป Duo เหมือนเดิม อ่า ยังไงนะคะ ถ้าใช้ได้หรือไม่ได้ยังไงนะคะ ก็ลองไปทำดูเนาะสำหรับใครที่ใช้ Android นะคะ อ่า ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูน้ำฝนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ